ชอบเนี่ย
นี่ นี่ก็เพลียเหมือนกัน
ทำไมเพลียนะเขียว
ก็เมื่อคืนนอนหลับทั้งคืนไม่ได้ตื่นมาพักผ่อนเพลียเพลีย
โอ้โห
เออดูสิงานเยอะหมู่นี้งานเยอะแต่ก็ออกทไวไลท์เนี่ย
งานเยอะ
เออนี่โนน จะให้ไปโชว์อเมริกาอีกแล้ว
เฮ้
เออโทรมาเมื่อเช้าเขาบอกค่าเครื่องบินนี่เขาออกไปทั้งคณะเลยโย่งพิษณุโลกไปทั้งคณะ
เออ
ทัวร์อเมริกาสองเดือนเขาบอกค่าเครื่องบินนี่เขาออกค่าที่พักเขาออกให้อาหารเขาออกให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับ
แต่ยังเกี่ยงกันอยู่ที่ตรงค่ารถเมล์ไปดอนเมืองเลยก็เลยยังไม่ตกลงกัน
มันจะไปยากอะไรก็ห่อข้าวเดินลัดทุ่งไปได้ก็ถึง
งานเยอะผม
งานอะไร
ขนาดหลับๆยังหยุดไม่ได้ผมอ่ะเดี๋ยวนี้
ไปทำอะไรอยู่ตอนหลับ
ผมก็ต้องหายใจตลอดเลยออเดอร์ ไม่มีใครแทนมือแทนตีนได้เลย
โอ้ยเบาๆซะมั่งก็ได้หรอกเดี๋ยวฉันช่วย
เออ
ผมก็ไม่ค่อยว่าง
เอา
ในขนาดยืนคุยอยู่กับพวกท่านนี่ยังไม่ค่อยว่างเลยเนี่ย
เอาทำอะไรอยู่ตอนนี้
ต้องลืมตาอยู่ตลอดเนี่ยมัน
โอ้โหมานี่เลยไปไปไปไกลเลยคบไม่ได้
เอาทำไมทำไม
นึกว่าจะคบได้สักคนปะโท
ทำไม
อ่ะก็ขนาดตาของแกแกยังลืมได้นะภาษาอะไรพวกฉันเพื่อนแกเนี่ยฮะ อ้าว อ้าวแกไปลืมเขาทำไมละตาแก
ลูกตา
เอ้าลูกตานะแม่แกนะออส เออไปลืมยายแกทำไมเล่า
ลูกกะตา
อ๋อลูกกระตา
โอ้โห
เออเอ้าไหนบอกลืมแคมาส่ง
แท็กซี่แล้วมั้ง
เออพูดถึงแท็กซี่เดี๋ยวรถเดี๋ยวนี้ไม่ติดไม่เลือกวันเสาร์วันอาทิตย์แล้ว
ไอ้ที่รถติดก็เพราะว่าพวกคนที่ว่างงานเนี่ยเอารถออกมาขับฮะนี่จริงๆฮะเรื่องจริง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโก้
ฮะ
ใครเขาว่างงานล่ะครับ
ก็พวกแท็กซี่นี่แหละ
แท็กซี่จะมาว่างงานยังไง
เอาแกคิดดูสิดิผมไปยืนข้างถนนนะแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะแท็กซี่ไม่รู้จักกี่คันเป็นกี่คันเขียนว่าว่างว่างก็ว่างก็จอดอยู่บ้านออกมาขับให้เต็มถนนทำไมอ่ะ
อ่า เออใครน่าจะจอดไว้บ้านนะ
แล้วแท็กซี่นี่ผมเบื่อ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากขึ้นแท็กซี่เท่าไหร่
ทำไมคุณน็อต
ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้าน
มันยังไงมันยังไง
ก็ผมโบกรถแท็กซี่เออแล้วก็ขึ้นไปนั่งปุ๊บลูกคนมันชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านคำแรกถามเลย
อ่า อืม ทำไง
พี่จะไปไหนครับ
เอาแล้วทำไม
จะไปไหนก็เรื่องของเราจะถามทำไมเหรอ สอดรู้สอดเห็น
เอ อพูดถึงแท็กซี่ระวังนะเมียนะเขียวเนี่ยระวัง
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานไปยืนเท้าเอวด่าแท็กซี่เขาอยู่ในตลาดนะชอดชอดชอดระวัง
ดีคนขับมันไม่ลงมาตบ
ไม่มีคนขับมีแต่แท็กซี่
เมาหรือเปล่าเหรอ
เออเออพูดถึงคนเมาเนี่ยบางคนเมาแล้วเที่ยวดีด่าชาวบ้านอันธพาลบางคนเมาแล้วใจดีแจกเงิน
เออ
นี่เมื่อคืนเจอคนเมาคนที่สนามหลวงเขายืนอยู่ริมสนามหลวงพอแท็กซี่มาปุ๊บโบกเลยแท็กซี่แท็กซี่
เป็นไง
จอดปุ๊บเปิดประตูเขาไปนั่งบอกไปสนามหลวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่สนามหลวงแล้วบอกไปสนามหลวง
เออแท็กซี่บอกพี่นี่มันไม่ไปสนามหลวงจะรีบไปแท็กซี่ไม่ได้เข้าเกียร์เหยียบคันเร่งอย่างเดียวปื๊ดล้อไม่ได้หมุนนะพอถอนคันเร่งปุ๊บบอกพี่ถึงแล้วสนามหลวง คนเมาลงมาเลยบอกควักเงินให้ร้อยบอกอ่ะเอาไปไม่ต้องทอน
อืม
และทีหลังอย่าขับรถเร็วอย่างนี้นะ เออ
โอ้ เออโลกนี้มีอะไรแปลกๆเนาะ
เออแปลกๆนี่ลูกแกตามใจนะระวัง
เอาทำทำไม
อย่าไปตามใจมาก
ตามใจเรื่อง
เมื่อวานเมียแกพาลูกมายืนข้างถนนโบกแท็กซี่เลยแท็กซี่แท็กซี่วิ่งเลยไปนู้นถอยกลับมาหมุนกระจกถามเมียตะโก้บอกพี่จะไปไหนครับเมียตะโก้เขาบอกเปล่าแล้วลูกฉันอยากดูรถวิ่งถอยหลัง
อ่า
โอ้
เด็กมันไม่เคยเห็น
แต่จริงๆแล้วลูกผมนี่สอนดี
เลอ
พูดจาไม่มีหยาบคาย
ยังไง
เอ้าขนาดเยี่ยวยังให้เรียกร้องเพลงนะครับ
อ๋อ
พอลูกจะเยี่ยวป๋าป๋าหนูจะร้องเพลงคนเล็ก
เออ
ก็พาลูกไปเยี่ยว
อ๋อ
ป๋าป๋าหนูจะร้องเพลงพาลูกไปเยี่ยว
รู้กัน
วันนั้นไม่อยู่ไปทอดผ้าป่ากับแม่มันให้ป้าเขามานอนด้วย
ครับ
ตกดึกร้องลั่นเลยป้าหนูจะร้องเพลงหนูจะร้องเพลงป้าไม่รู้เนี่ยอืมร้องอะไรลงหนวกหูข้างบ้านเขา ไม่เอาป้าหนูจะร้องเพลงป้าทนไม่ไหวขึ้นมาบอกอาจะร้องก็ร้องมาร้องใกล้ๆหูป้านี่
เป็นไง
พอกดซะเต็มกกหู
นี่
เออ
ใครจะมาดวงดีเท่าผมไม่มีอีกแล้ว
ทำไมฮะ
เมื่อคืนนะสิ
นะ
นักร้องเขียนจดหมายมานัด พี่แกะคืนนี้เลิกงานเจอกันหน้าเซเว่น
โอ้โหสบายเลยแก
ไม่ได้ไป
เอาทำไมไม่ไปเขานัดรอที่หน้าเซเว่น
ไม่รู้สาขาไหน
เออนัดไม่รู้ นี่อย่างผมนี่นัดไปที่ห้องเลยนี่นักร้องสวยด้วยบอกพี่โย่งหนูชอบหุ่นพี่โย่ง ไปคนเดียวนะคืนนี้เชิญที่ห้องหน่อยตีสาม
ไปไหม
ไปสิโอ้เขาเตรียมของบำรุงไปเพียบเลยโอ้มีลังนกมีเอ่อไข่ลวกโอ้โหแล้วไอ้ไอ้นั่นอีก
ไอ้ขวดกลมๆ
ไอ้ไอ้
อะไรไอ้นั่น
เนี่ยที่กำลังนึกเนี่ยมันนึกไม่ออก
โอ้อร่อยอ่ะ
เออเยอะแยะเลยเออเขาบอกกินซะเดี๋ยวพี่โย่งจะต้องเหนื่อยกันหนู พักเดียนเหนื่อยจริงๆ
ปั้มกับมันอยู่ในห้องอ่ะ
มันให้ฉันขนตู้ แล้วก็บอกชอบหุ่นพอกระตู้ละมั้ง
สงสัยหุ่นหน้าแบกตู้
แต่จริงๆเมียนักร้องนะ
เนี่ย
เออเมียผมอะแต่เป็นนักร้องต่างจังหวัดวันนั้นวันลอยกระทงไปเล่นเจอกันเออเครื่องสำอางนี่เขาทำให้ผู้หญิงสวยนะแต่งหน้าแต่งตาสวยเลิกแล้วนั่งคุยกันเขาบอกพี่โย่งกลับกรุงเทพหรือเปล่าเข้าร้อง
นั่นนั่นนั่น
มีที่นอนก็ไม่กลับ นอนกันเขาที่บ้านได้เมียนักร้อง
นี่
ดีใจ พอเช้าขึ้นล้างหน้าเอาเครื่องสำอางออกหมดอยากจะเหมารถทัวร์กลับกรุงเทพเลยครับ
เอาทำไม
โอ้ทำไมได้แก่ขนาดนั้นวะน่า
โอ้
โอ้
แก่ก็จะไปยากอะไรก็ทิ้งไปเลยสิ
ทิ้งไม่ได้
ทำไม
มันเป็นเพื่อนกับแม่ฉัน
เอาเส้นดีอีก
แม่มาสั่งไว้เองบอกไอ้ทิศมึงจะไปทิ้งมันนะอีเหลียวนี่มันเพื่อนกู <laughs> แต่เขารวย
รวย
กะอยู่สักสามปีพอเขาตายเราก็รวย
ก็เสียโยก
อ้างแก่แล้วสามปียังไงตายแน่ นี่อยู่มาเจ็ดปีแล้ววัดมันยังไม่เคยเป็นเลยเชื่อไหม
โอ้ย โอ้โห
ขนาดรถพระป่าคว่ำยังไม่ตายอ่ะ
เขาช่วยไม่ทันเลย
ไม่ได้ไปกับเขา จองตั๋วให้แล้วเขาตายกันทั้งคันตื่นไม่ทันเขาซะแล้ว
แล้วงุ่มง่าม
เออเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคนยังไม่ถึงที่ตาย
ไม่ถึงคราวตายวายชีวาวาด ใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่เอา สัน
เมื่อถึงคราวตายวายชีวาวัน
ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกโง่ ตาย
จบแล้ว
โอ้โห เออจ่อไม้ให้หน่อยเดียวจบเลย
จบเลย
จริงๆ เคยเคยเคยมีปัญหากับเมียบ้างไหม
ต้องมีบ่อยทะเลาะกันบ่อย
เหรอฮะทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไม่รู้ตอนทะเลาะไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องนะฮะ แต่ทะเลาะกันบ่อย
เหรอฮะ
นี่เข้าบ้านไม่ได้นี่ไง
เข้าบ้านไม่ได้
สามวันแล้วยังเข้าบ้านไม่ได้เลยผม
เอาทำไมอ่ะ
เมียไม่ให้เข้าบ้าน
อ้าวกระโถเอ้ยลูกผู้ชาย หาให้กินเมียมันจะไม่ดีกว่าเราได้ยังไงเข้าบ้านไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกับฉันฉันจะเคลียร์ให้รับรองแกต้องได้เข้าบ้าน แต่ถ้าหากว่าแกได้เข้าบ้านแล้วให้ฉันนอนสักสองสามคืนนะ
เอาทำไม
เมียฉันก็ไม่ให้ฉันเข้าบ้านเหมือนกันนะ
โอ้โห
นี่นะเขาว่า เพราะว่าเมียดีคือสีบ้านธนาคารคือเจ้าหนี้เมียเขียวเสวยไม่เคยมีปัญหาเพราะเธอทำงานเกี่ยวกับตัวเลข
อ๋อเป็นเสมียนบัญชี
ขายลอตเตอรี่
เออเมียผมก็แปลกพี่ก้น
แปลกไงฮะ
เออแปลกจริงๆนะขนาดหมามันก็เรียกหมา
เออ
หมูมันก็เรียกหมูแต่ผัวมันเรียกไอ้เปรต ดูสิ
โอ้เข้าใจเรียกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อดูอะไรดีๆก่อนเดี๋ยวมาเจอกับพวกเราโย่งพิษณุโลกต่อครับ
ครับ
โอ้ยผมมันนิสัยคนไทยไปลามาไหว้
ดีนะดีดี
เอาอย่างเงี้ยทำเถอะครับทำตัวเป็นคนไทยนี่ไม่น่าอายเขาหรอก
เออแต่คุณกำลังทำหน้าอายนะ
ทำไมฮะ
ให้เกียรติรายการเขาบอกไหมคุณ
ทำไมคุณออส
หมวกใส่มาทำไม
โอ้โห เวเลยถามได้ดูถูกหมวกนี่ไม่ใช่จะใส่มาสุ่มสี่สุ่มห้านะครับท่านผู้มีเกียรติเนี่ยผมไปกว่าจะได้มานี่นะ
เนี่ย
แบบ ถึงขนาด
เออ
อ่ะ เขาเรียกว่าผู้หญิงนี่
แล้วมันยังไงเรา
โอ้โหไปกันร้อยกว่าคนหมวกใบเดียวเนี่ยอ้าวรู้รู้รู้จักต้นมะขามเทศไหมเออเออแม่โอ้โหหูปวกเคยเคยเห็นไหม
เคย
เออนี่ พอ อ้าว เอามาโถ
โว้ย โอ้โห ดูตลกคณะแกนี่ขุดมันบ้านฉันยังไม่เหนื่อยเท่าเลยเนอะ
เออ
แล้วมันวิเศษยังไงแล้ว
อ่ะนี่ไงนี่
มารายการนี้ดีจริงนะ มีสาระรื่นเริง เฮ้ย อ๊อด ฉันเป็นอะไรเนี่ย
เอ้าแกก็เป็นผัวอีเบิ้มไง
วูบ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 
เออแปลกเฮ้ย
จิบเหล้าไปพรางฟังเพลง ดนตรีบรรเลงหลากหลาย เฮ้ยโอ้แปลกจริงๆโอ้โหโอ้โหใส่ปุ๊บร้องปั๊บโอ้โหโอ้โหไม่ใส่ไม่ร้องโอ้โหโอ้โหหมวกวิเศษโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เกี่ยวกัน
สวัสดีครับมวลญาติฟังผมประกาศกันก่อน
อ้าวโอ้โหอ้าวนี่
สวัสดีพี่น้องมาฟังธัญญาเพิ่งหนีไปทางไหน เข้ามาไกลๆฟังก่อน
สวัสดีพี่น้อง
อ่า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 เห็นไหมครับนี่
สวัสดีพี่น้องมาฟังผมร้องกันสักหน่อย เฮ้ยถึงเสียงผมไม่หยุดย้อย มาฟังกันหน่อยแล้วก็อย่าถือ ผมเป็นลิเกหัดใหม่ ยังมา โอ้โหโอ้โห อัศจรรย์จริงๆโอ้ ขันวิเศษ
ขันก็วิเศษ รายการนี้อะไรก็วิเศษไปหมด
ใส่ปุ๊บร้องปั๊บ เล่นอะไรเนี่ย
ฮะ
พี่โย
ทำไม
ดูโก้เล่นนะ
ทำไมฮะ
เอาขันมาครอบหัวฉันได้ยังไง
เอาแล้วเป็นไร
เอาก็นี่มันขันล้างส้วม
โอ้ยออดเอ้ยนั่นมันอดีตเดี๋ยวนี้มันเลิกแล้วจะไม่คิดอภัยมันเลยเหรอเนี่ย ดูที่เนี่ย หน้าตาแดงๆอย่างเงี้ย
ยังไงก็ยังกลับไปเป็นอีกนะแม่คุณนะ เอออยู่อย่างนี้ละดีแล้ว
ท่านผู้มีเกียรติครับ เราชาวคณะโย่งพิษณุโลกขอนำเสนอ สิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ในโลกนี้ สุดยอดวิทยากร จากประเทศอินเดียครับ เก่งมากคนนี้ใครมิสอีกัวน่าเชิญครับ
โอ้โห
สำหรับมิสอีกัวน่าคนนี้เรียนให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบว่าเก่งขนาดไหน
ยังไง
ลงจากเครื่องบินใช้ผ้าดำผูกตาขับมอเตอร์ไซค์ chopper ถึงสวนจตุจักรไม่ได้รับอันตราย
มายังไง
เขามายังไง เดี๋ยวดูเขาครับมิสอีกัวน่า
มา
ฝีมือฉกาจฉกรรจ์มากครับ เครื่องบินทั้งลำนี่ทำให้หายได้
โอ้โห
อ่าซ่อนเป็ดซ่อนไก่ซ่อนนกนี่ธรรมดานี่นี่ทำเครื่องบินทั้งลำหาย
โอ้โห
มิสอีกัวน่าครับมา ต้องเรียนให้ท่านผู้
โอ้ ยพูดคนเดียวเมียผัดนกแก้วให้กินเลย ใจร้าย
ใคร
อีกัวน่า
อีโกน่าหรืออีน่ากลัวฮะ โอ้โห ไม่
เขาเก่งกันแล้วกันนะ
เก่ง
อ่า
ทำอะไรได้บ้าง
โอ้โหทำได้หลายอย่างนี่ทำเครื่องบินทั้งลำเนี่ยหายได้
เนี่ย
เออคนทั้งคนนี่ทำให้หายได้
โอ้
มอเตอร์ไซค์ทั้งคันทำหายมาแล้ว
คนเนี่ยเออเสกหาย
ไปจอดซื้อกับข้าวไม่รู้ใครเอาไปหายเลย
โอ้โห
เออชุดแรกที่จะแสดงวันนี้
เรียกไก่ได้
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 เอาเรียกให้ดูเลยเอา
มาเรียกมา
เป็นไงครับท่านผู้ชมเก่งขนาดไหนอะ หาอะไรฮะ
หาไก่
ใครบอกไก่จะมา
ก็เรียกไก่
เขาเรียกไก่เฉยๆไก่ไม่มา
ชมชุดต่อไป บุหรี่ล่องหน
บุหรี่ล่องหนครับ บุหรี่นะครับบุหรี่ต้องเรียนให้ คุณหนูคุณน้องได้ทราบว่า บุหรี่นี่เราใช้ ประกอบการแสดงเฉยๆเราไม่ได้สูบนะฮะอย่าไปสูบ
ไม่สูบไม่ดี
ไม่ดียาเสพติดจริงๆแล้วผมเคยสูบแล้วก็รู้แล้วฤทธิ์มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ไม่สูบแล้ว
พอเลิกแล้วร่างกายแข็งแรง
ดีฮะ เอาบุหรี่ยัดเข้าไปในผ้าเช็ดหน้านะครับ อย่ากระพริบตา เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับผมอยู่ใกล้ๆเห็นเต็มสองตาเลยครับ มีความรู้สึกเป็นยังไงฮะ
ร้อน
ตอบชัดชาย ชุดต่อไปครับ
น้ำมหัศจรรย์
น้ำมหัศจรรย์อ่า เอ้คนบ้านนี้เขารูปร่างอย่างนี้หมดเลยเหรอ
รูปร่างพิลึกเนาะ
น้ำมหัศจรรย์ ดู เทน้ำเป็นสีเหลืองครับโอ้โห ไม่มีใครเคยทำได้เลยครับ
โอ้
เทน้ำสี
มัน ผิดปกติตรงไหนมันธรรมดาเนี่ยใครก็เทได้
อ่ะเดี๋ยวดูต่อไป เป็นสีเขียวครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเป็นไปได้ยังไง
ทำได้ยังไง
ก็เขาทำได้ไง
แน่จริงเทน้ำใสๆให้ดูสักแก้วสิ
คุณออสคุณนี่ปัญหาเยอะเหลือเกิน
ผมอยากดูน้ำใสๆสักแก้ว
จะดูใสๆใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับใสๆเลยฮะใสๆเลย
เออมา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 
เดี๋ยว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 ขวดนี้ เทขวดนี้ไม่ต้องผสมเอาขวดนี้ล้วนๆ
จะเปลี่ยนขวด อ่ะดู ใสไหมครับใสไหม ใสใสใสนะครับ เอางี้ดีกว่าถ้าผู้มีเกียรติจะดูสีอะไรบอกมาได้เลยฮะ สีแดงสีแดงเอาสีม่วงไหม
เว้ย เขาขอสีแดงจะให้ดูสีม่วง
โอเคสีแดงครับสีแดง
สีแดง มา
สีแดง
สีแดงครับจะไม่ตกเลยนะครับนะครับสีแดงนะฮะ ตามคำขอนะครับ
สีแดงก็ทำได้ใครจะดูสีอะไรอีกครับ
สีม่วง สีน้ำเงิน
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 เอาสีดำดีกว่าไหม
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน เอาน้ำเงินหรือดำก่อน เอาน้ำเงินก่อน
ก่อนน้ำเงิน
น้ำเงิน
โอ้ยนายก ฉันเกียร์มาสามสี ให้ห้าพันก็เล่นไม่ได้
อุ้ยทำได้ครับไม่มีอะไรที่พวกเราทำไม่ได้
ทำไม่ได้
เดี๋ยวผมทำให้ แม่คณะโย่งพิษณุโลก
ชอบทำให้หงุดหงิด
ทำอะไรต้องทำได้
อ่าสีน้ำเงิน
โอ้ยสีใบบัวบกแล้ว
ได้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 สีน้ำเงินได้ดูกันแน่ นี่ไงครับสีน้ำเงินครับท่านผู้ชม สีน้ำเงิน
นายกมันจะเป็นได้ยังไง
เป็นได้สิดักแด้
ยังไงอ่ะ
แดงๆเนี่ยอะไร
สี
ผสมอยู่กับอะไร
น้ำ
พูดติดติดกัน
อ่ะสีน้ำตัง
ดูสีน้ำตังตอนนี้นะฮะคนที่จะทำสีน้ำเงินได้อยู่โน่นครับมาแล้วมาแล้ว
อันนี้เป็นความสามารถส่วนตัวห้ามลอกเลียนแบบนะครับไม่ใช่ทำกันได้ง่ายๆ